สวัสดีครับผมพี่น้อง เห็ดเผาะครับผมมื้อนี้ เข้าป่าเข้าโคก เข้าโคกเข้าดอนเข้าป่าครับผม เห็ดออกสองมื้อแล้ว เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะกำลังออก กำลังเป็นลูกอ๊อดอยู่ก็มี ผู้ใดหลาย ดอกใหญ่ก็มีครับผม มาโซนนี่ดอกสีใหญ่ขึ้น ดอกใหญ่ขึ้นครับผม บรรยากาศดีๆ คือฝนตกนี่ครับผม พี่น้องเพิ่นมาหลายคนเลยครับ เจ๊เห็ดผู้หมานกับหมานครับผม ติดตามชมนำกันเลยครับ ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวแดงมันแก่แล้วครับผม ป่าก็บ่ฮกปานใดหรอกครับผม ฝูงงัวฝูงควายผ่านไปบางหั่น พาไปชมดอกเห็ดครับผม ผู้มาแต่เช้า ผู้เพิ่นหมาน อย่างหมานเลย อ้าว ซาวไฮ่ซาวนา <laughs> มาชม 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 ขอชมหน่อย พูดโถโห เบิ่งแยกกระตาเด้อครับผม
ใหญ่กระตาหน
ดอกเห็ด สองคนบ่นี่
สองคน
สองคน
สองคนบ่ได้เข้าผู้เดียวหรอก
เอ้ย
ใช้ได้แล้วนี่
ใช้ผู้เดียว
เออ ก็เท่าเก่าแล้วล่ะ
เอามาเบิ่งนี่
ได้เท่าเก่าล่ะ
เอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ว้าโถ เป็นเรื่องปัญหาเก่งเด้อครับผมพี่น้องนะ ดอกเห็ดดอกงามเนาะ ดอกอย่างงามเลย
ดอกอย่างงาม เอามาเบิ่งแต่ของกันเว้ย
อ้าว บ่ หาบ่เป็นดอก บ่ได้กินดอก เก็บ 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 เอามาขายให้กินนำแหน่ ผู้ใดได้หลายมาขายนี่เด้อ บ่ได้กินดอก ให้ผมเก็บนี่ คือสิบ่ได้กินดอกมื้อนี้ ทางพุ่นก็หลายเด้อครับผม พู้นลงไปพุ่นครับผม พู้น เก็บง่อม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 อยู่พุ่นครับผม มีแต่เก็บเห็ดทั้งนั้นเด้อครับ ป่าก็บ่ฮกดอกครับผม อากาศก็ดี บรรยากาศก็ดี อันป่าโคกเพิ่นก็ได้แตกกันไปคนละทีปคนละแดน มันโคกใหญ่เนาะ แต่เก่ามันก็ออกนำฮ่อมสิตั๊ว เชื้อเห็ดมันไหลลงมายามนั้น อยู่รอบฮ่อมสิ เห็ดเผาะเพิ่งจะออกครับผมพี่น้อง เพิ่งจะออกมาได้สองมื้อแล้วครับผม มันก็สิมีดอกใหญ่ดอกน้อย ปะปนกันไป เนี่ย กลุ่มนี้จะหมานนี่ครับผมนี่ หมานคักๆ พุ้น เก็บเห็ดเผาะเด้อครับผมพี่น้อง โคกสนามบินน้ำพองครับผม สนามบินน้ำพอง โคกใหญ่เด้อครับผม พู้นผู้หมาน หากินอาหารตามธรรมชาติครับผม อาหารตามฤดูกาล แกงเห็ดเผาะ ซุปเห็ดเผาะ โอ้ พ่อตาบ่เปลี่ยนถุงใหม่
บ่ พุ่นครับ ใส่ก็มี
โอ้ เต็มถุงนี่ก็ไปใส่ถุงนั่น
แม่น
โอ้ พุ้นน่ะ เฮีย ผู้เพิ่นหมาน ได้สองแกงน่ะ สองแกงนั่น ซ้ำนั่นสองแกง ได้ซุป ได้ซุปอีก ผู้นี้ก็เต็มถุงเขียว <laughs> เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ เนาะ เขาเจ้าผู้มาแต่เช้าเพิ่นกลับไปแล้วก็มี ห่อข้าวมานำบ่นี่
ห่อ ผู้ห่อก็ห่อ
ผู้ห่อก็ห่อติ
ผู้ห่อก็มีแต่น้ำก็มี ผมไปนั่นแหละ ส่วนมากบ่อยากกินดอก เขามันเห็ด
มันเห็ดเนาะ เขาบ่อยากเลยแม่นบ่ อีกจักมื้อสองมื้อเด้อ อีกจักสองมื้อมานี่ โอ้ย เขาบ่อยากเด้ล่ะนี่ ดอกกระเจียวแดงก็มีเด้อครับผม มันหันบานแล้วนี่ ฝนตกใส่เขาเจ้ากินบ่ ดอกกระเจียว ฮะ มันบานน่ะติ ดอกน้อยๆ ก็มี แต่ว่าเห็นคนเอาอยู่เด้ ดอกตูมก็มี นี่ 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 อันตูมๆ ก็มี เขาเจ้ากินบ่เนาะ นี่ ตอนนี้กำลังห่วงเห็ดบ่ นี่ครับผม ตูมๆ ก็มีเด้อครับผมพี่น้อง เห็ด เอ้ย ดอกกระเจียวครับผม นี่ มันหลายอยู่เด้ครับผม กำลังแทงขึ้นมาก็มีครับผมนี่ แต่ว่าเป็นดอกกระเจียวแดงเขากินบ่ กินอยู่นะ ผมเคยเห็นเขากินนี่ ดอกน้อยๆ ตูมๆ กำลังแทงขึ้นมานี่ครับผม มีคนกินอยู่เนาะ ดอกกระเจียวนี่ เก็บเบิ่งก่อนนะ มันหลายอยู่เด้ เก็บเบิ่ง เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นสิเอาบ่ นั่นนะ ถอดเอาเลย นี่ ดอกกระเจียวแดงครับผม มันหลายไหม ลองเอาไปให้ผู้เฒ่ากินลองเบิ่ง ฝนตกใส่แล้วมันสิกินได้บ่ นี่ ดอกตุ่มๆ เด้อครับผมพี่น้อง โอ้ย มัน เจ้าบ่ ข้อยจะเก็บให้นี่ จุ่มๆ นะนี่ เนี่ย เอาจังได๋ เขาถอดเอาจังได๋มันจังบ่ขาด จะถอดจังได๋ก็จะถอดเป็น
ถอดจัง
นี่มาถอดไหมนี่ นี่มาถอดนี่มันตุ่มนี่แม่ นี่แม่ เนี่ย นี่ก็ตุ่มๆ อยู่นี่ นี่ เอา เขามีแนวจิ้มบ่ เอาบ่เนี่ย
ขาดคือกันนั่นน่ะ
มันขาดจังมาเฮ็ดจังได๋ เขาเจ้าถอดจังได๋คือถอดได้ ลองถอดเบิ่ง นั่น
ถอดได้อยู่
มันต้องได้เป็นขา ถอดเอาเด้อครับผมพี่น้อง นั่น เอาไปสูบ พี่ ดอกหนึง ตุ้มๆ เลยนี่
ตุ้มๆ เลยนี่
แม่น จิ้มเอา จิ้มเอา ผมดอกว่า อัน มันฝนตกใส่คนบ่กินบ่นี่
กิน
กินคือเก่าเนาะ ถอดยากแท้ มีเสียมเนาะ
บ่คือเสียม
นี่ นี่ตุ้มๆ นี่มันกำลังสิขึ้นมานี่ นั่น
ดอก
เหงามันอยู่ในพื้นเนาะ
มันนั่งแหย่เท่าไหร่สิไปกินกับ
แหย่บ่
มันนั่งแหย่
เออ แหย่แหละ หมกพานบ่มีแขว บ่ฮู้จักดอกแหย่
เอาไปกินกับ
นี่ เนี่ย หนึ่งนี่
สิไปกินกับซุปเห็ดเผาะ
เอาอันนั้น หน้านี่เขากินแหย่บ่
กินคือกัน
เอา เจ้าหาเก็บอันนั้นเด้อ ไอ้หยัง เอาใบตุ่มหมู
โอ้ย หลายโพดตุ่มหมู
อันน่ะ เอาไปให้พรานหาแหย่บัดนี้ ไปฟักใส่กันเด้อ โอ้ย แหย่บ่พานเห็นอยู่ในวิไลแหม คิดพ้อพานเลย มีตัวบักใหญ่ๆ ตัวผู้แหม เขาจะเอาแมคโครไปจกไอ้อันนั้นออก จกเหง้าไม้ มันตื่นรถคือ มันเอาขึ้นมา โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้ นี่ดอกกระเจียวส่ง อัน เอาใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ เอาไปให้พ่อตาเราใส่ถุงไว้
นี่ นี่ นู่น
ผู้หมานกับหมานเด้อครับ ผู้นี่ก็ถือว่าหมานเด้นี่ บ่มีคนหาขายบ่
ขาย มันบ่พอสิได้ขายง่ายๆ
ห่วย บ่ได้น้อยเด้นี่ เจ้ามาเบิดมื้อห่อข้าวมานำบ่
บ่
ห่วย
ห่อข้าวมาเด้
คันห่อข้าวมานำนี่มาขายซะนี่ สิได้กลับบ้าน
ห่อข้าวมาพร้อม
ผู้ใดสิขายมาขายให้แน่นี่ สิบ่ได้กินดอก อัน ให้มานั่งเก็บนี่คือสิบ่ได้ <laughs> ไส ไส มาพี้ มาพี้ เห็ดออกอยู่พี้บักหลายเลย เอิ้นนำมา เอิ้นนำมา รอนำมา รอนำมา ออกเป็นจุ่มเลยพี้ มาพี้ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเลยเนี่ย พอตาเราเห็นเห็ดเราขยัน <laughs> เอาเคลียร์ตาเคลียร์ <laughs> โอ้ยอีกจักสองมื้อเด้อให้มันแดดแดดออกก่อน แม่นบ่มันเพราะว่าดอกน้อยมันหลายเนาะ ดอกน้อยๆมันหลายแหม
หลายอยู่ดอกเลย
มันกำลังเป็นไห้ผมคนว่ามันกำลังเป็นซ้ำดอกฝ้ายซ้ำอันนี้แหม
ต้องดอกไฟ นี่ดอกไฟ
แม่น มันก็อยู่นำนี่ นำไอ้หม้องไฟไหม้น้ำไหลซอไปห้อมกันเนาะมันมักสิเกิดจั่งซั้นเนาะสปอร์มันเด้อครับผมพี่น้องเห็ดมันสิมักเกิด อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับผมเข้าไปในๆเพิ่นก็มีครับผม โคกมันแปลนครับ เป็นตะมันเด้อครับผมพี่น้องหาเห็ด
หมอเขาลงมาสองที
ใสใสใสผู้ใดเพิ่นสิขาย ฮะ ผู้ใดเพิ่นสิขาย
นั่นเด้ทานประโยชน์นั่น
ไปบ่
ไส
คุณ
เราอยู่ไส
นี่แล้วขายไม่รู้ด้วยนี่นี่หยอด
ไส
นี่มันปอกเราใส่เราหัวกินเลย
พ่อใหญ่นี่บ่
ว่าไปอีหยอดเนี่ยคุณ
บ่เห็นเพิ่นแหมอยู่ไส <laughs> พุ่นบ่พุ่นบ่เพิ่นย่างอยู่พุ่นบ่ แมวเยี่ยมบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยว สิไปป่นเอาเลย
พี่ป้าเขาเอาอยู่ตอนนี้เนี่ยให้เสา
แม่นบ่ เอาอยู่แถวนี้แม่นบ่
เออ อันแม่ป้าว่า นี่มันก็มีอยู่นี่
แม่นบ่ทันได้มีฮอยคนเคลียร์เดะนี่ เอาแม่เอาแม่
มัน
เคลียร์หากันพ้อดอกหนึ่งมันสิพ้อไปเรื่อยๆเด้
บ่ มันเป็นห้อยแตกที่อยู่พญาอยู่ตัว
โอ้เฮาย่างหาฮอยนั่นติ
เออย่างหาหมองแตก
มันสิแตกให้เฮาบ่มันบ่แดดแหม
มันแตกเด้ข่อยมาหานี่
แม่นบ่
แล้วห้อยข่อยเคลียร์เลยรอนี่นี่
เป็นแปลนเด้เขาไปพุ่นสิไปเจอฝูงควายเด้อครับผมพี่น้องฝูงควายฝูงงัวเพิ่นเข้าไปพุ่นแล้ว โอ้ยคันมันแตกเนาะคันม
ที่แม่ป้าเจ้าเบิ่งหัวข่อยเคลียร์พุ่นั
นแดดๆเนาะ
มันแตกว่ะ
คันแดดๆบัดทีนี้ไอ้มันเป็นดอกน้อยมันหลายครับผมพี่น้อง ดอกน้อยๆมันหลายอยู่
ข่อยห้ามก็เคลียร์ข่อยเอาแต่หมองมันฟุ
ไอ้ เอาแต่มองเห็นติ
อือ
แม่นจะฟ้าวเคลียร์มันเถาะ
บ่มองดินฟุ
<laughs> ไอ้ดอกน้อยมัน
ผมมาทายตอนมันขอยากเฮ็ดพ่อกันเด้อ
<laughs> ในญาติกันพุ่นติ
นี่ไงขาใกล้กันหั่นน่ะสวนกันบันบอลโลกพุ่นแหล้ว ขาสวนกันไว้พุ่นแหล้ว
<laughs> ค่าส่วนกันเลยติ
บันบอลโลกอยู่ปัญญากุบอลกันพุ่นแหล้ว
<laughs> สิไปหาเฮ็ดเครื่องมืออยู่สิไปเฮ็ดคาดน้อย
ขาดบ่ดีคือ อัน คือคล้ายๆซ้อน
เป็นคือซ้อนติ
ซ้อนมันก็
ซ้อนมันปาดบ่
ครับ
ปาดอยู่แต่ว่ามันทางอัน
คาดนี่มันสิลดลงเด้อเด้
เดียว ขาดมันบ่ได้เบิดทุกหน่วย
แม่นบ่
โอ้ยไปเก็บน้ำมืออันเอาขาดพวกนี้ไอ้มัน
เอา เฮ็ดถี่ๆตัวเฮ็ดคาดถี่ๆ
แต่ที่แม่นนี่นะกับที่เฮ็ดที่
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับผมพี่น้อง <laughs> เห็ดเผาะออกแล้วครับผม พี่น้องคอมเมนต์มา สีหาหมาน ทักทาย สวัสดีครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดเพาะ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะกำลังออกครับผมพี่น้อง สองมื้อแล้ว กำลังออกแล้ว มะละกร สีหามาด สวัสดีครับผม เก็บเห็ดเพาะ เห็ดเพาะครับผม เดี๋ยวผมจะไปคุ้มเอาเห็ดนำยายนะ <laughs> ต้องได้นะเนาะ เพิ่นได้หลายอยู่เด้ มันอ่าวกว้างครับผมพี่น้อง มือแต่หม่องหาเพิ่นก็ได้กระจายกระจายกันไปพุ่นน่ะ อยู่คนละมุมละแจครับผม อยู่พู้นก็แม่นเด้อครับผมพี่น้อง แนมเห็นไกลๆ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ กลมๆ เงยๆ กลมๆ เงยๆ อยู่พุ่นครับผม พุ่น บ่ปากบ่ติงอยู่ เพิ่นได้เห็ด <laughs> บ่ปากบ่ติง เมื่อยก็นั่งพักบ่ เมื่อยก็นั่งพัก เซาเมื่อยแหน่ก็เก็บต่อ สิพาไปเบิ่ง ไปซื้อเห็ดครับผมพี่น้อง ผมหาคือสิบ่ได้กินดอก ออกเวียนมาบ่ทันได้นอนอยู่ <laughs> โอ้ ใบตะหมูกตะหมอบ นี่ผู้นี้ ผู้นี้ โอ้ย เอาเห็ดนำผู้นี้ ใส่เห็ดเจ้า มาเบิ่งแหน่ มันดอกใหญ่ดอกน้อย ฮะ โอ้ย อยากเห็นแหม เขาว่าดอกเห็ดเจ้ามันบ่คือหมู่
ข่อยมันดอกน้อยกว่าหมู่
ใส่มาเบิ่งก่อนน่ะ มาแนวเขาสิถือถุงให้
<laughs>
มา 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 สิถือถุงให้ ป๊าดโธ่ จักบาทนี่ จักบาทนี่ว่ามาติล่ะ
มาป้าว่าจักบาทเด้อ
โอ้ย เจ้าอยู่นี่เบิดมื้อแหม ข้อยบ่ทันได้นอนอยู่นี่ เนี่ย
คนถามคนซื้อได้หลายพุ่นน่ะ
ไผ
เสาไก่ไง
ไผ
นี่ไงเสาไก่ไงเนาะ ได้หลาย
พ่อใหญ่น่ะ
พ่อใหญ่ไก่ เสาไก่กับเสาเตี้ย พ่อใหญ่เตี้ยนี่ไง
พ่อใหญ่เตี้ยแล้วเราบ่ขาย ลูกสาวเราบ่ขาย เราบ่ขาย <laughs> เนี่ย ขายซะ ไอ้ บัดนี้เจ้าก็โทรเอิ้นพ่อใหญ่อานมาตั๋ว
ใกล้พยานสิมาแล้ว
ฮะ
ใกล้พยานสิมาแล้ว
ห่วย บ่มาจั่งใด หญ้าบ่อึดปานนี้ ผูกไว้ไสก็ได้ตั๋ว ควายซื่อ โอ้ย
ใครจะกินคนตัว
ใครตัวกิน <laughs> เราก็เก็บบ่เป็นคือกันบ่ โอ้ย จั่งใดผมจะได้สูบซั่น 100
นี่ไกลๆ เด้อ
150
นี่ไกลๆ เด้อ ไปไกลๆ เด้อ หาซื้ออยู่เด้อ ง่ายปานนี้
200
นี่
โอ้ย บ่ได้กินดอกครับผม
บ่ได้กินดอก
พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอกเห็ดนี่ เป็นแต่คนถือถุง เอา ข้อยสิถือถุงให้ เฮาแบ่งกันบัดนี้
เฮ็ดหลายซะ สิเก็บก็บ่เก็บซะ
มัน โอ้ย บ่พอสิได้เก็บ เก็บแล้วมันบ่ได้แหม ฮะ ให้มันแตกมันบ่ มันบ่แดดมันก็บ่แตกให้เฮาเห็นนี่แหละ อุ้ย ห้อยเกียร์เด้อครับผมพี่น้อง บ่ได้กินดอกครับผม เพิ่นบ่ขายให้ดอก ไม่ได้กินดอก เพิ่นลงไปพุ่นนะครับผมพี่น้อง สงสัยมันเป็นค่อยๆลงไปพุ่น เห็ดมันสิออกทางพุ่นบ่ แต่ว่าทางพุ่นเพิ่นนั่งบ่ปากบ่ติงอยู่ พ้อเห็ดเพิ่นบ่เอิ้นกันเด้ <laughs> เพิ่นสินั่ง เพิ่นสิอักเอาเด้ ตายาย ไปเบิ่งตายายครับ เพิ่นอักเอา บ่ปากบ่ติงอยู่พุ่น คือบ่ปากบ่ติงแท้ทางนี้แหม พ้อฝูงเห็ดบ่ มันเป็นค่อยๆเนาะ บัดยามนั้นสปอเห็ดมันลงมานี่ล่ะนี่ โอ้ย มันเป็นไฮ่อยู่เด้อครับผมพี่น้อง เพิ่นเคลียร์ขึ้นมา ผมสิเอาให้เบิ่ง มันเป็นน้อยๆนี่ครับผม นี่ ฝังไว้ ฝังไว้ เดี๋ยว โอ้ เห็ดขวดขึ้นมาแฮงเห็นหลาย <laughs> ดอกน้อยๆมันครับผม ประมาณจัก 2 มื้อ มื้อสองมื้อครับผมพี่น้อง ใหญ่แท้ๆ โอ้ย หม่องนี้แม่ หม่องเคลียร์ คักแท้ อยู่เป็นแปนเลยครับ มันสิออกเป็นจุ่ม เป็นอันนี้อยู่เนาะ เป็นหม่อง เป็นหม่องเนาะ มันบ่ออกทั่วไปเด้อครับผมพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด โอ้ย นี่ มาคักแท้ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆเลย อ้าว นี่มันออกอยู่เด้อครับผม ปักหมุดไปว่ามื้ออื่นเช้ามาแต่เช้า <laughs> บ่เช้าดอกละครับผม ก็สิเลิกงาน ก็จะมาฮอดบ้าน เอาให้เต็มเด้อกระต่าน้อยๆนี่ โอ้ย ดอกงามเนาะ เคลียร์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็พ้อ มีฮอดแมงกอก แมงกอกแม่ไข่ตัวนี้ มันคือตัวมันนี่มันกินหยังฮะ แต่เก่ามันคือยังนำป่าอ้อย มันหลงทางเนาะ เคลียร์กลับไปกลับมาอยู่สิ โอ้ เพิ่นได้อยู่เด้อครับผมพี่น้องนี่อยู่เป็นแปลนจังซี่เด้ครับ เนี่ย มันสิออกเป็นหมองเป็นหมองเป็นหมองอยู่เนาะ มันบ่ออกทั่วไปเด้อครับ เพิ่นเคลียร์ก็ยังได้ผมสิลองเคลียร์มันก่อนนะ เพิ่นขอซื้อเพิ่นเพิ่นก็บ่ขาย แนวเฮ็ดโลหนึ่งมันก็700 800 <laughs> ไปถามเพิ่นเลย ซื้อ100 200เพิ่นก็ <laughs> มีแต่ค้อนเพิ่นแล้วสิใส่หัวเอา <laughs> กว่าเพิ่นสิได้เนาะโลหนึ่งก็บ่แม่นน้อยเด้อครับผมพี่น้อง อยู่เป็นแปลนจังซี่ล่ะครับหม้องเห็ดออก นี่ มันต้องค้นหาเป็นหาเก่งเด้อครับผมพี่น้องผมหาก็สิบ่ได้กินดอก คันเห็นก็สิยามเพิ่นเด้นี่ เพิ่นก็เคลียร์กลับไปกลับมาอยู่เด้ครับเพิ่นคือได้แท้ โอ้ยมันต้องใส่ความสามารถ ใส่ความสามารถของเจ้าของจั่งแซ่บ จั่งแซ่บคัก มันต้องแดดออกให้มันไข่ให้มัน อันนี้ครับผมมันแตกดินมันสิแตก มันสิหาง่าย โอ้ยปุ่น ลงไปฮอดปุ่นแล้วครับ ย้ายกันไปครับผม มันอ่าวกวาง อ่าวนี่กวางแห้งครับ กวางแห้งกวางแห้งกวางแห้ง นี่เพิ่นบ่ไปไสมาไสอยู่ครับผมพี่น้อง เห็ดมันออกอยู่นี่ เอาเก็บเก็บเก็บผมจะยืนให้กำลังใจ แปลนบรรยากาศก็ดีแล้วครับผมบ่มีแดดดอกคือมื้อนี้ มีแต่ฝนแหละที่ตกลงมา หาเห็ดเผาะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมมาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับผมโคกสนามบินน้ำพอง โคกบักใหญ่ครับผมเห็ดเผาะกำลังออก ออกมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วครับ เห็ดเผาะ วันที่สองแล้ว ก็สิมีดอกใหญ่ดอกน้อยครับผม ดอกใหญ่ก็ใหญ่เด้ ดอกน้อยก็ ถมไว้บ่ถมไว้มันตายบ่ ฝนตกแต่วันนี้มันก็สิบ่ขึ้นอีกบ่
บางผมไม่ตก
ผมตำนี่ถมไปเรื่อยเนาะ
ผมลึก
มันก็สิเกิด วิธีหาเห็ดเผาะเด้อครับผม เบิ่งวิธีไว้ ผู้ใดหาบ่เป็น เคลียร์ไปเคลียร์มาจั่งซี้ล่ะครับ มันบ่แตกเนาะ ถ้ามันแตกนี่คืออยู่นำท่งไฮ่ท่งนาน่ะเนาะ มันเห็ดแนวเดียวกันบ่ มันที่มันเกิดเนี่ยท่งไฮ่ท่งนาก็เห็ดเผาะแบบนี้ล่ะ ป่าก็บ่รกครับผม เป็นแปน เคลียร์กลับไปกลับมาอยู่เนี่ย คันมันออกมันสิออกเป็นกระจุกเป็นกระจุกไป คันพ้อดอกหนึ่งก็เคลียร์หาบัด มันเป็นค่อยๆลงมาเนาะ ผุ้นฝูงควาย ต้องไปผุ้นมีฝูงควายเด้อครับผมพี่น้อง ฝูงควาย สวัสดีครับผม มาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับผม นี่ ชื่อว่า พัสพลบ่ พัสพลบ่ เอาหน้าตาเหียพอให้เบิ่ง <laughs> สวัสดีครับผม มาเก็บเห็ดครับผม โคกสนามบินมื้อนี้ หาบ่เป็นดอกครับ มาขอซื้อนำเพิ่น เพิ่นก็บ่ขายให้ เห็ดเพิ่งออกครับผม ในอ่าวนี่ ฝนเพิ่งตก ออกได้ 2 มื้อแล้วครับผม ออก 2 วันแล้ว เห็ดเผาะก็สิมีดอกน้อยดอกใหญ่ครับผม ผู้หมานก็หมานคัก มันโคกใหญ่เด้อครับผม โคกนี่มันโคกสนามบินน้ำพองครับผม อยู่โซนทางกระนวน มันออกไปเบิดแล้วครับผม นำโคกสนาม โอเคครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อครับผมพี่น้อง ผมบ่ได้ตอบคอมเมนต์ แม่นจ้า บ่เคยเห็นจ้า ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปมาหลายวัน มีแต่อุปสรรค ยากเทิงงานเทิงบ่สบายนำ เพิ่งจะย่างได้ครับผมพี่น้อง ผ่าตัดออกมา ขอบคุณหลายๆครับผม ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม